วันนี้จะมารักษาหัวใจ
เขาไอ้นี่แล้ว
เอาติ
เขากำลังแถลงข่าวปาเขาไป
ที่ ทะเลข้าวตัวนี้ได้ติฟังเข้าไปสันเจ้ามาดูอะไร
แมน พอน้องซ้ายแล้วสักพักครับ สักพัก ไปเรื่อยๆ เอาคือผู้ดีแต่มึงเนี่ย
ไม่บ่ได้เลย พวกเธอจอบอะไรกันในคลิปนี้พวกเธอจอบอะไรกันหรือเปล่า
ไม่จอบ บุญหัวเล่าเท้ามาเป็นแฟนเก่ากูนะ
เออ
ผู้หญิงเป็นล้านก็อยากได้กูเป็นผู้บ้า
หน้าตาคุณนะเนี่ยเหมือนเคยกันเลย
เชิญเลยนะคะ ก็เดียวสวัสดี
เมาได้ไหม
บุญหัวแล้วเท้าได้เป็นแฟนเก่ากูนั้น ผู้หญิงบันบันก็อยากได้กูเป็นผู้บ้าเอา
สิมาหลอกอหย่าง
เอา
เพลงไข่เป็นเพลงเจ้า
เพลงไอเพลงไอ บุญหัวเราเท้าได้เป็นแฟนเก่ากูนั่น เพลงไอเด้
ทำไมร้องได้อะเพลงมันไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ
ไม่ใช่เพลงที่ไม่ดังบอกได้เลยว่า บุญหัวเล่าเท้าได้เป็นแฟนเก่ากูนั้น
ผู้ยิ่งอะไรผู้ยิ่งเป็นล้าน
ผู้หญิงเป็นล้านก็อยากได้กูเป็นผู้บ้า เอา เป็นยังสิบ่มวน
เวอร์ชันอย่างนี้
ติดหูกระดอขนาดไอ้นอนตื่นเอาเพลงผู้ใดว่าตอนแรกบ่หัวเป็นเพลงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เออ
เอาคือมีอยู่ในใจบุญหัวแล้วเท้าได้เป็นแฟนเก่ากูนั้น ผู้หญิงเป็นล้านก็อยากได้กูเนี่ยกูเนี่ยเป็นผู้บ้าเอา
เออ เออเอ้ยร้องถูกนะเป็นผู้บ้าเอา
เป็นผู้บ้าอ่ะอ่ะอ่ะเอา
เวอร์ชันคุณดิว
ใช่
งงมาก สนใจแก้สมุกไหมครับ
สนใจครับ
ชอบกลับวันนี้ ไม่เรามีงาน
ครับ skin จริงๆเรามีสองชั้นนะครับ มีชั้นชั้นนี้แล้วก็ ชั้นบนด้วยนะครับ ก็ในส่วนของโซน skin ก็จะมี front
นะฮะ
เขาบอกว่าบอล <laughs> แล้วอะไรไปแล้ว ตามตาม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สยบข่าวลือแล้วเนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้านี้เราก็พากันสงสัยกันว่า อ่า คุณดิวธีรภัทรกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราพ่อไก่ของเรามีปัญหาอิหยังกันบ่ คันสิว่าบ่คิดก็บ่แม่นเนาะก็สิมีคิดอยู่ว่า เพราะว่าอั่นคุณดิวธีรภัทรเพิ่นก็ออกมาไลฟ์สดประมาณว่าน้องบิ๊กอั่นน้อยใจอ้ายบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ นี่ล่ะสาวบึงกาฬก็จอบเบิ่งอยู่ว่า มื้อวันที่สิบเอ็ดนี่เพิ่นจะมาเปิดคลินิกบอสโนด เพิ่นจะมาเป็นจั่งใดกัน เว้ากันแบบใด คือเก่าพี่น้องคือเก่า เพิ่นฮักเพิ่นแพงกันคือเก่าเนาะจ้ะ อ้ายชาย พี่ชายกับน้องชายเพิ่นฮักกันแพงกันคือเก่า บอสบิ๊กของเราก็ปังคือเก่าพี่น้อง พ่อไก่ของเรา ปังปัง อัธยาศัยดีเนาะ บ่ผิดบ่พานกับผู้ใด เฮ็ดงานไป สังคมไป เจอน้องป๊ายปายโอริโอ้ก็ตาฮักตาแพงเนาะพี่น้อง ตาฮักคักน้องป๊ายปาย อ้าว คนจะปังจะรุ่ง ฉุดยังไงก็ไม่อยู่นะคะ ดราม่งดราม่ามามื้อละร้อยดราม่ากะฉุดไม่อยู่ค่ะ ฉุดยังไงก็ฉุดไม่อยู่ เพราะว่าจะปังแล้วค่ะ จะโกอินเตอร์แล้วค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก วันที่หนึ่งเมษายนนี่ก็สิเปิดฟินคลับพร้อมเด้ โอ้ย มาสาวบึงกาฬมาอีตนซุมมัน จอบทานดราม่าผู้ใหญ่บ้านแหม จอบอิจฉาน่ะแหม เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ปัง นับมื้อนับวันแฮ่งเปิดตั้งแต่อั่นธุรกิจใหม่ เหลือใจเด้ เหลือใจเด้ อันซุมเหลือใจนั่น สงกรานต์แล้วนี่ก็สิเปิดคาเฟ่อั่นฟิน อั่น อิหยังเกาะ อั่น คาเฟ่น่ะแหม อั่น ฟินแลนด์บ่ ฟินแลนด์คาเฟ่ เออ โอ๊ย เลาเฮ็ดหลายธุรกิจหลาย สาวบึงกาฬก็สับสน จักสิฟินคลับ จักสิอั่นฟินแลนด์คาเฟ่ เปิดสาขาที่สองอยู่ขอนแก่นพี่น้อง อยู่ชั้นเดียวกัน อยู่หม้องเดียวกันกับอั่นโรงพยาบาลที่ไปเปิดมื้อนี้ล่ะ อยู่หม้องเดียวกันเลยจ้าพี่น้อง แม่แม่ขอนแก่นเราสิได้ไปแล้ว บ่ได้ขี่รถไปไกลฮอดอุดรแล้วจ้า แล้วเจอกันนะคะ ฟินแลนด์คาเฟ่ แต่ว่าฟินคลับนี่วันที่หนึ่งเมษาพี่น้อง เตรียมตัวเตรียมตน แม่แม่เราพากันไปกดเงินผู้เฒ่า <laughs> เว้าหยอกเว้าหยอกจ้า ก็บ่ถึงขนาดนั้นดอก ไปได้จ้า ฟินแลนด์คาเฟ่ แต่ว่าฟินคลับนี่พ่อบ้านสิอนุมัติบ่แค่นั้นล่ะพี่น้องเอ้ย